สิ่งที่ทำในวันนี้แล้วจะไม่เสียใจทีหลัง ข้อ 1 ใช้ชีวิตตามที่ต้องการ เราทุกคนนะคะเกิดมาล้วนต้องการสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าความสัมพันธ์ หรือว่าการไปท่องเที่ยวต่างๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณจงทำสิ่งนั้นต่อไป เพราะการที่เราเกิดมาเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้แบบว่ายาวนานมากนักนะคะ เราต้องทำในสิ่งที่ต้องการแล้วก็มีความสุข และคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เสียดายเวลา หรือว่าเสียดายสิ่งที่คุณได้ทำลงไป ข้อ 2 ให้ความสำคัญกับตัวเอง คนที่สำคัญที่สุด คนที่รักคุณมากที่สุด ก็คือตัวคุณเอง ดังนั้นนะคะ คุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน ดูแลตัวเองเนี่ยให้แบบว่ารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความสุขก่อน แล้วคุณเนี่ยค่อยแบ่งปันความสุขนั้นเนี่ยให้คนอื่น ดูแลตัวเองเนี่ยให้แบบว่าดูดีอยู่เสมอ กินอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เมื่อคุณทำแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณเกิดมาคุ้มค่ามากมายที่คุณเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก ข้อ 3 นะคะ ให้เวลากับคนที่สำคัญมากกว่างาน บางคนนะคะแบบว่าทุ่มเทให้กับงานมากเกินไปจนละเลยหรือว่าลืมคนที่สำคัญในชีวิตของคุณอย่างเช่นพ่อแม่คุณหรือว่าภรรยาหรือว่าสามีคุณคนรักที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ดังนั้นการที่เราเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและจะได้ไม่เสียใจทีหลังว่าเฮ้ยเราทำแล้วก็คือคุณต้องให้เวลากับคนที่สำคัญนะคะแบ่งเวลาให้ balance ให้งานด้วยให้คนที่สำคัญด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่เสียใจที่คุณได้ทำสิ่งนั้นลงไปนะคะ ข้อ 4 นะคะ ให้อภัย การที่เราเนี่ยเกิดมามันต้องมีบ้างแหละที่ใครทำอะไรให้เราไม่พอใจรู้สึกว่าเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคุณแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณโกรธมากๆดังนั้นการให้อภัยเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยปลดปล่อยจากความรู้สึกว่าโกรธแค้นทั้งปวงดังนั้นเมื่อคุณเนี่ยแบบว่าโกรธใครก็ตามคุณจงให้อภัยเขาให้อภัยด้วยความรักให้อภัยด้วยความรู้สึกที่คุณเนี่ยให้อภัยจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วคุณจะไม่เสียดายเสียใจที่คุณได้ทำในวันนี้เลยนะคะข้อ 5 นะคะเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆนะคะการที่เราเนี่ยเกิดมาใช่ไหมคะเราอยากทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ท้าทายงานอดิเรกอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณรู้สึกรักคุณทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุขและก็สนุกกับมันอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ได้เงินได้ทองอะไรมากมายแต่คุณทำแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าใจคุณพองฟูและคุณก็มีความสุขและเมื่อนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันไม่เสียดายเลยนะที่ฉันได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปข้อ 6 นะคะ พูดแต่สิ่งที่ดี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ การที่เราเนี่ยจะมีความสุขได้ การที่เราเนี่ยเกิดมาแล้วเราไม่เสียดายว่าเราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าก็คือ คุณต้องพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ อย่างเช่น พูดกับคนอื่นก็พูดดี พูดกับตัวเองเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่คุณต้องพูดดีๆกับตัวเอง ชมเชยตัวเองนะคะ ชื่นชมตัวเอง บอกรักตัวเอง ทุกๆวันนะคะ การที่เราพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองเนี่ย สิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ และนี่ก็คือนะคะสิ่งที่ทำแล้ววันนี้แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายที่คุณได้ทำลงไปนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ